นี่แหละชะตากรรม ชิน เจ้านหมดสิ้นความหวังแล้ว พลังนั่น กับตัวตนของเจ้า ได้กลับคืนสู่ความว่างเปล่าจนหมด
อืม อืม
อะไรไปอ่ะอย่าเหม่อสิเพราะยังไม่รู้ว่าจะถูกลอบกัดอีกเมื่อไหร่นะนะ ระวังหน่อย
เออโทษที รู้แล้วแล้วนะ ที่จริงแล้วไม่ใช่เพราะกลัวตายหรอก แต่เป็นเพราะตัวฉันไม่อาจยกโทษให้กับเจ้านั่น ที่มาชิงทุกอย่าง แล้วก็หายตัวไป
คือคุณบุญชิจิ
มีอะไรขยะ
อยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปด้วยกันหน่อยได้ไหมครับ
หานายเป็นเด็กเอามือแล้วไงอ่ะไอ้แค่เนี้ยไปคนเดียวดิ
ก็ก็ผมอ่ะต้องถูกอัดน่วมแน่ๆเลย
พูดอะไรกันน่ะคนอย่างนายถึงลอบเล่นงานไปก็ไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเจ้างั่งเอ้ยจริงๆ
แต่
โอ้
ว่า
โถ่เอ้ยฮะ นี่
โอ้ย
อืม
โอ้ยรู้แล้วครับรู้แล้วล่ะครับโถ่เอ้ย
อ่ะ เออ นี่ ไปซื้อขนมปังยากิโซบะกับกาแฟมาด้วยกันแล้วกันนะ
ฮะ หืม
โอ้โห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 โอ้นี่นะ
มายะ
คู่ต่อสู้ของแกคือฉันเนี่ย
ฮะฮะ ถอยกันซะเลย
โอ้โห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 
เท่าที่เห็นก็มีช่องว่างเต็มไปหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ แหละไอ้เจ้าหมูน้ำมันเยิ้มนี่
อ๋อยินดีที่กลับมานะ
เออจะดีเหรอครับที่พวกเรามาอยู่กันสบายใจเฉิบที่เนี่ย
ดีแล้วอ่ะไอ้ผู้ที่อยากลุยลุยกันไปเถอะหากแพ้ก็แพ้ไปได้กลับบ้านถือว่าโชคดีได้ซ้ำไปนะ
เฮ้ยคนคนนี้ไม่มีใจคิดสู้เลยจริงๆด้วยสิเนี่ย
ยังไงซะตั้งแต่เข้าเรียนมาเจ้าผมก็เก่งขึ้นจนเหมือนกับเป็นคนละคนเลยไม่ต้องห่วงนะ ในโรงเรียนเนี่ย ไม่มีใครที่จะมาต่อกรกับคู่นั้นได้แล้วล่ะนะ
แบบนี้จะถือว่าเป็นการประกาศชนะเลิศล่วงหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย
คุซึโนะฮะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ สมแล้วล่ะนะ
คุณคุซึโนะฮะอยู่ชมรมไหนเหรอครับ
ฉันเป็นหน่วยพยาบาลน่ะ ไม่ได้เข้าร่วมแข่งด้วยหรอก เพราะการแข่งเนี่ยมีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากทุกปีนี่ นี่ไงนี่ก็อีกคน เออ จุดนี้แหละ ถ้าหากจุดนี้เป็นจุดที่ ทำให้แขนขวาใช้การไม่ได้ไปตลอดชีวิตล่ะ จะทำยังไงกัน
เชิญตามสบายเถอะ แน่นอนว่าหลังจากนั้นเราขอสาสางกับท่านคุซึโนะฮะตามใจชอบบ้างแล้วนะ
<laughs> ล้อเล่นน่ะ เป็นไง ยังเจ็บอยู่มะ
ไม่เลย
ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่สู้กับเธออีกแล้วล่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะคิดยังไงมันก็ไม่มีทางชนะนี่ ไม่อยากจะแพ้ไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะนะ ถ้าหากเห็นช่องทางชนะเมื่อไหร่ก็จะขอลุยเต็มที่กันล่ะ คงอีกนานวางใจเถอะ
อ๋อ
ว่าแต่ชินคุงล่ะ
ถ้าคุณชินแล้วก็ เมื่อกี้เห็นไปกับลุงโทโดนะครับ เหมือนกับมีคนใหญ่คนโตมาด้วยเลย
ฮะ
คุซึโนะฮะเธอ
ไม่ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
วันก่อนเรื่องที่คุยตรงป้ายรถเมล์ อยู่ๆก็มีคนเข้ามาขวางแบบไม่คาดคิดก็เลยไม่ได้ฟังคำตอบของเธอ แต่ก็ไม่ได้ลืมมันหรอกนะ
เอมี่อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอถ้าอยู่ตอบกลับด้วย
ถึงจะไม่มีคุณชินอยู่ด้วยแต่ลำพังพวกเราก็พอแล้วนี่นา
เชี่ย ทำไมกัน สังหรณ์ใจไม่ดีเลย ใจมันกระสับกระส่ายซะจริงๆ
คุซึโนะฮะ มาหน้าแย่งดาบเล่มนี้จากเธอแต่ฉันจะ คืนให้
เอมี่ ว วู วูเชง
พอมานึกๆดูก็แปดปีแล้วตั้งแต่ที่เธอใช้ดาบนั่น เวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆ คงจะรู้สึกดีสินะ ความรู้สึกเวลาที่ได้ฟันคนเนี่ย วันนี้ก็ไปฟาดฟันให้เต็มที่เลย <laughs> ฉันอนุญาต
ว่า ว่าไงนะ ท่านเจ้าสำนัก สั่งชินคุงไป แบบนั้นเหรอ อย่า อย่ามาล้อเล่นนะ ถ้าหากเขาใช้พลังในที่แบบนั้นแล้วก็ไม่เพียงแค่ การแข่งรอบคัดเลือกเท่านั้นนะแต่จะอลหม่านไปทั่วเลย
นั่นแหละคือความต้องการของเจ้าสำนักคุณหนูคุซึโนะฮะ
เออฮะ
ความถูกต้อง จะเกิดขึ้นหลังจากที่ความมืดอาละวาดก่อความวุ่นวาย การฝึกฝนให้เป็นนักสู้ที่แท้จริง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมที่สมบูรณ์แบบขึ้นมานั้น จำเป็นที่จะต้องกำจัด ความชั่วร้ายให้หมดสิ้นไปอย่างเลี่ยงมิได้เลย
รอบสี่ละ พวกเราอยากจะสะสางหนี้แค้นที่มีกับพวกนายในแบบที่ชัดเจน มาใช้ห้องเรียนห้าห้องในอาคารเรียนนี้ ต่อสู้กับพวกเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งดีกว่า ว่าไง
จะเอายังไงก็ได้เริ่มกันเลยเถอะ
แต่ไม่เห็นหน้าแม่ทัพของทั้งฝ่ายนั้นเลยนี่นะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องเจ้านั่นหรอก ถ้าไม่พอใจแล้วก็ฉันสู้กับสองคนก็ยังได้เลย
เอาละ
คู่ต่อสู้ของเราน่ะเป็นใครกันล่ะฮะ
ฉันเอง
ขอฝากตัวด้วย
งั้นก็ แยกย้ายกันไปเข้าห้องเรียนแล้วก็เริ่มสู้กันเลย
สมแล้วที่เป็นตาแก่ปีศาจ แม้แต่กระพริบตาก็ยังไม่มีเลย
นี่แก คิดจะทำอะไรกันไอ้หนู
ฉัน พอใจกับตัวเองในตอนนี้และโรงเรียนนี้พอตัวเลย นอกจากนั้น จนถึงป่านนี้ฉันก็ไม่มีหนี้บุญคุณอะไรที่ต้องเชื่อฟังคำสั่งนายอีกแล้ว ลาละ
เมื่อแปดปีก่อน ตัวนายที่ถูกพลังเข้าควบคุมจนคลุ้มคลั่ง จนควรจะถูกสิบสองตระกูลแม่กำจัดไป เป็นตัวอันตราย ที่ยอมให้มีชีวิตรอดมาจนถึงเดี๋ยวนี้ ก็เพราะฉันคนนี้ ถ้าหากสิ่งนั้นไม่ใช่หนี้บุญคุณแล้วจะเรียกว่าอะไรเหรอหรือว่าจะหันหลังเมือต่อบุญคุณและยอมเป็นคนอกตัญญูอย่างนั้นเหรอ
ทุกอย่าง มันก็เพื่อตัวของนายเองทั้งนั้นนี่ ท่านเจ้าสำนัก เป็นคนหัวโบราณมาก จนถึงเดี๋ยวนี้ ก็ยังเชื่อว่าคนเราจะเคลื่อนไหวด้วยบุญคุณมิตรภาพอำนาจอยู่
แย่แล้ว อ๋ออ๋อ อ้อ
กรณีของนัตสึเมะชินแบบนี้มันเร็วกว่าเป็นไหนๆ
ลงมือพร้อมกันทีเดียวสองคน การเคลื่อนไหวแบบนี้มัน ถูกฝึกฝนมาอย่างดีเลยนี่
มีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้แต่ว่า ตระกูลทากายานางิ ได้รวบรวมผู้มีพลังเหนือมนุษย์แฝงอยู่จากทั่วประเทศมาไว้ที่โรงเรียนแห่งนี้ รวมแล้วก็หลายสิบคน ที่ให้พลังของชินทำงานนั้น สำหรับพวกเขาแล้วมันก็คือเสียงแห่งการเริ่มต้น เมื่อกี้นี้ เป็นจิตดินจากพลังของธาตุทั้งห้า หากพูดกันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือพลังไฟฟ้าสถิต ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกแห่งบนโลกนี้ อย่าทำหน้าตาน่ากลัวแบบนั้นสิครับคุณหนูคุซึโนะฮะ
วูเชงนายเป็น ใครกันแน่
<laughs> ก็เป็นภาพที่ดีอยู่หรอก แต่มันขาดแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างไปนะ ชุดมันเกะกะจริง
ฮะ